ร้านเพชรทองโกลบาเล่จำหน่ายเพชรแท้พลอยแท้สินค้ามือสองหลุดจำนำพร้อมใบ cert ใบรับประกันจากทางร้าน มีบริการส่งด่วน Ems พร้อมลงทะเบียนรับประกันถึงมือท่านอย่างปลอดภัยหายห่วง แม่กลองสมุทรสงครามรับได้ที่ร้าน Global Cafe กทมรับได้ที่ เจ เจ มอ จตุจักร สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับต่อเพจทองโกลวบาเล่นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยสองแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ได้จากช่องที่อยู่ข้างล่างนี้เลย แอดไลน์เพื่อนๆ คิว อาร์ Code นี้นะคะ นิ่ง เร็วโชว์ติ้ง หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก สอง เจ็ด แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะคะ ตรงนี้ พร้อมแล้วรับชมกันเลยค่ะ รายการที่หนึ่งแหวนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทับทิมพม่า เพชร หกสิบสี่ เม็ด รวม หนึ่งจุดห้าศูนย์ กะรัต น้ำหนักรวมทั้งสิ้น เก้าจุดสามแปด กรัม ขนาดแหวนไซส์ ห้าสิบห้าจุดห้า หน้าแหวนกว้าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ราคา ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท พร้อมใบ certificate รับประกันคุณภาพจากแลบ แหวนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับทับทิมพม่าและเพชรแท้ แหวนดีไซน์หรูหราทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมทั้งสิ้น เก้าจุดสามแปด กรัม ประดับทับทิมพม่าแท้สีแดงอมม่วงล้ำค่า ทรงวงรีเจียระไนแบบหลังเบี้ย เผยเสน่ห์แห่งความงามเหนือกาลเวลา โอบล้อมด้วยเพชรแท้ หกสิบสี่ เม็ดรวม หนึ่งจุดห้าศูนย์ กะรัต ระยิบระยับรอบตัวเรือน เพิ่มความหรูหราและสง่างามในทุกมุมมอง ขนาดแหวนไซส์ ห้าสิบห้าจุดห้า หน้าแหวนกว้าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร มาพร้อมใบ certificate รับประกันคุณภาพจากแลบ มั่นใจได้ในมาตรฐาน จุดเด่นทับทิมพม่า ราชาแห่งอัญมณีสื่อถึงพลังแห่งความรักความกล้าหาญและอำนาจบารมี ประดับเพชรแท้ หกสิบสี่ เม็ด เจียระไนงดงามดึงดูดทุกแสงไฟ ส่องประกายหรูหราเหนือระดับ ดีไซน์คลาสสิกสวมใส่ได้ทั้งในชีวิตประจำวันและงานพิเศษ คุณค่าทั้งด้านความงามและความน่าเก็บสะสม ราคาเพียง ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท แหวนวงนี้คือการลงทุนในความงามและคุณค่าที่อยู่คู่คุณไปอย่างยาวนาน เหมาะกับการเก็บสะสมหรือส่งต่อเป็นมรดกแห่งความงามจากรุ่นสู่รุ่น หากคุณกำลังมองหาแหวนที่ทั้งหรูหราน่าครอบครองและทรงคุณค่า วงนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ สนใจสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด โกลโกลบหรือช่องทางทาง Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ รายการที่สองสร้อยคอทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสองจุดแปดหนึ่ง กรัม ทับทิมแอฟริกา ห้า เม็ด เพชร หนึ่งร้อยสิบแปด เม็ด รวม สองจุดสี่เก้า กะรัต ขนาดความยาวรวมตะขอ สี่สิบสอง เซนติเมตร กว้าง หนึ่ง เซนติเมตร ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สร้อยคอทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับทับทิมและเพชรแท้ งานชิ้นเอกที่ผสมผสานความหรูหราและคุณค่าเหนือกาลเวลา สร้อยคอทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสองจุดแปดหนึ่ง กรัม ทองแน่น เต็มเส้น ดูมั่นคงสง่างาม ประดับทับทิมแอฟริกา ห้า เม็ด สีแดงสดลึก สะกดทุกสายตา โอบล้อมด้วยเพชรแท้ หนึ่งร้อยสิบแปด เม็ด รวม สองจุดสี่เก้า กะรัต ระยิบระยับทุกองศา ความยาวรวมตะขอ สี่สิบสอง เซนติเมตร ความกว้าง หนึ่ง เซนติเมตร ราคาเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท จุดเด่นที่น่าสนใจ ทองแน่นหนัก น้ำหนักรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสองจุดแปดหนึ่ง กรัม สวมใส่แล้วสัมผัสได้ถึงคุณค่า ทับทิมแอฟริกา ตัวแทนแห่งพลัง ความรัก และความสำเร็จ ประดับเพชรแท้ สองจุดสี่เก้า กะรัต เพิ่มประกายหรูหราในทุกโอกาส ดีไซน์คลาสสิก ดูร่วมสมัย ใส่ได้ทั้งงานหรูหราหรือโอกาสพิเศษ สวมใส่แล้วจะช่วยขับความโดดเด่น สะท้อนรสนิยมชั้นสูง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มองหาสร้อยคอ ที่ทั้งสวยงาม ทรงคุณค่า และน่าเก็บสะสม สร้อยคอเส้นนี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องประดับ แต่คือการลงทุนในความงามและคุณค่าที่จะอยู่คู่ตลอดไป สนใจสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด โกลวบาเล่ หรือช่องทางทาง เฟซบุ๊ก ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ